เย็นอะไรก็เย็นดีเนาะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆ ครับผม
ก็ <laughs>
มาถึงโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อีก 2 วัน อีก 2 คืน
<laughs>
อีก 2 คืน
มาตั้งแต่เมื่อคืน มานอนคืนหนึ่งแล้ว มานอนคืนหนึ่ง ตาก็นั่งคุยกันอยู่นี่ นั่งฟังเพลงสายัณห์
บานตุลัง เงินในบ้านเลิง บานเลิงปรึก เด็กมายุก กลองมาตอนปรึก
จอดไว้บ้านคืนหนึ่ง กลับมาก็จอดนี่อีกคืนหนึ่ง โอ้ รถน้ำแข็ง
รถน้ำแข็งมาส่งพร้อมเลย
รถส่งน้ำแข็ง <laughs> เอา โอ้ ส่งน้ำแข็งไม่ดีบ่ ทำไมถึงมาตั้งเสาทำเป็นรถอ้อยเลยนี่ เป็นรถขนอ้อยนี่ โอ้ แจ๋วเลย ไม่รัดสเตย์อีกนะครับ กลัวตก ก็เช่นเคยครับ นี่ เจ้าร็อก 240 โอ้ ได้อะไรกินข้าวเนาะลูกพี่ <laughs> ทำไมไอ้วิ่งนู่นไม่ดีบ่ ต้องยกออกด้วยว่าเพิ่งซื้อมา เนี่ย ไอ้วิ่งน้ำแข็งหรือวิ่งอะไร อ๋อ ส่งของ แต่ก็เลยไม่ได้วิ่ง ก็เลยมาวิ่งอ้อย <laughs> ทำแบบนี้ก็ดีเนาะ มันไม่มีตกเนาะ <laughs> เป็นตู้ทึบเลย พอสายๆ หน่อยก็จะไม่ค่อยมีรถเข้าแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้รถทางไกลที่มาจอด มีแต่รถอ้อยรถตัดนี่ เมื่อคืนเขาก็ลงไปหมดแล้วนี่ เริ่มออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบครับ 10 ล้อ โอ้ เคาน์เตอร์หนึ่งยังไม่หมดเลย <laughs> จะหนีไปไหน เดินหนีไปไหน <laughs> 10 ล้อเคาน์เตอร์หนึ่ง หมดยัง อันนี้เคาน์เตอร์สอง หกล้อ เคาน์เตอร์หนึ่งยังไม่หมดเลยครับ นี่สอง 8 โมง เนี่ยถ้าผมตื่นมาตอนเช้าก็ได้เลยนะ รอบสองถือบัตรรอบสองมาเนี่ย อันนี้เข้ามา8 โมงเช้านี่ เดี๋ยวบ่ายๆก็ได้เข้าไปแล้ว อันนี้ก็สอง 10 ล้อเอ้ย6 ล้ออันนี้10 ล้อ ก็สอง ใส่อ้อยตื่นมาเช้าได้เลย สบายๆเลยถ้าถือบัตรเดียว ถ้าถือสองบัตรนี่ใส่เต็มออกใส่เต็มออก ดูอ้อยดิครับอ้อยทางไกล ใส่มาขุดตกใส่มาขุดตก
ผมเคยบอกหัวหน้าศูนย์หมดแล้วว่า
เต็มลานเลย
หัวหน้า ใหญ่ที่อยู่ศูนย์เลย ผมบอกว่าให้พวก ไอคิวเนี่ยไปกราบไหว้ให้ชาวไร่ปลูกอ้อยแล้วเอาคนที่อยู่นี่ไปปล่อยคิวดูดิ
นี้ออกมาได้
ผมบอกงี้หัวหน้าเดี๋ยวนี้เลย ตัวนั่งคนเดียว ใหญ่เลย
ถ้า
บัตรมีให้ทุกศูนย์ ให้ทุกคันไม่ไปแจก หัวหน้าใหญ่เป็นคนก็บอกด้วย
10 ล้อรอบหนึ่ง แล้วเมื่อไหร่จะเข้าไป
รอสักครู่
<laughs> เหลืออีกกี่แถวรอบหนึ่งสองสาม
อ๋อผมแถวที่สี่ครับ
แถวที่สี่
คงจะประมาณเที่ยง
เที่ยงแล้วรอบสองนี่
รอบสอง
เย็น
บอกไม่ถูก
<laughs> โอ้ ปกติรอบหนึ่งน่าจะเข้าไปหมดแล้ว ตอนบ่ายถึงจะไอตอนเที่ยงถึงจะรอบสองเข้า
น่าจะรอบหนึ่งนี้12 ชั่วโมงนะ
12 ชั่วโมง
ครับผม
ผมมาอยู่24แล้วนี่ <laughs> 24 ชั่วโมงแล้วรอบสอง
เอาว่าไป
<laughs> ตั้งแต่เมื่อคืน โอ้ไม่ไหวแล้วแบบนี้ โรงงานน่ะ ไปให้เขาปลูกอ้อยเยอะๆถ้าทำแบบเนี้ย
แก้ไขได้แล้ว
นั่นแหละ พัฒนาได้แล้วมันกี่ปีแล้วนี่เดิมๆเหมือนเดิมพัฒนาได้แล้วครับ
ดีแล้วเหมือนเดิม
ปล่อยก็ไม่ตามรอบดู รอบหนึ่งมารอบสองมาก็ มานอนเหมือนเดิม แล้วเวลาปล่อยรถคอยดูเด้อเขามาค้างคืนหนึ่งนี่เดี๋ยวไปปล่อยไอ้มา8 โมงก่อนหน่อย <laughs> ปล่อยไอ้มา8 โมงปล่อยมาเช้าก่อน ไอ้นอนคืนหนึ่งได้ไปหลัง โอ้
ไอ้คนจัดรถ จัดอีกอย่างไอ้คนปล่อยก็
คนปล่อยได้หารถมั่วปล่อยมั่ว
หารถมั่วเลย
ดู ที่ขุดตกนี้ก็มีแต่เทรลเลอร์หรือรถที่มาจากทางไกลนะเนาะ
ส่วนมากก็เป็นทางไกล
ใช่แหละแล้วก็มีแต่อ้อยลานด้วย ก็มีแต่อ้อยเขานั่นแหละ
ทางใกล้เราเขารู้เขาก็ไม่
เขารู้เขาไม่ใส่มาเยอะครับ
ใส่มาเยอะ
นี่ดูสิน้ำหนักเป็นพันพันตันเลยที่ตก ครับผมต้องกินแล้วเรียบร้อยกินยาเรียบร้อยแล้ว โอ้ ตาย โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา
อ้าว
ปิดปากปิดจมูกเหมือนหมอเลยเนี่ย
เป็นหมอแล้ว
โอ้
หมอนวด
หมอ <laughs> เป็นหมอนวดจริงไหมนี่
หมอตอน
จริงไหม นวดจับเส้นจับอะไรแบบนี้นะ
อีหนอเธอบาป
<laughs> เอาก็บอกว่าเป็นหมอนวดเราก็ถามเลยเนาะ ตะเน่งเนี่ยเนาะถ้าเกิดหมอนวดตะเน่งไปหน่อยนวด
นวดแต่ไตรนวดอ้อยแต่ไตรหน่อย
โอ้ ตัวนวดออสเตรนะบ้านคือตัวนู
นวดโปรราเบียนวดอ้อยแต่ไตรหนู นวดทอง
ซุมบานเตเจบานเต
นวดทองหน้าพอ
<laughs> ยินโนแต่ข้างเลยตุกดอ
ทั้งสมัย
ใจเองจะประมาณอุ้มข้างตู้
ไม่เลย
เออ
ไอ้ทองพยายามขึ้นตลอดเลย
กึดแบบหน้ามือนางโป้เลย
เต้ขึ้นวาดภาพเคยราอราสอาดขึ้นตุก
<laughs>
ใช่ ต้องคำสมัย
เอ้แน่นอนจะนะมานเฮย50มานเฮย
จบเจียงเหรอ
50มาน50 เจียง
ก็โนบิบุญมาเดี๋ยวจะติ้งหาบุญมาวะ
บุญ
แต่เกิดทวีตินนะ
มาเอาหนูให้บุญมาพาเสด็จพา
600เอง
เนย
600เอง
โอ้600
มาเครือบเจ็ดบาทถูกแยกแปลงติ้งสบาทมาเครือบเจ็ดบาทถูกสัมภาษณ์อ๋อทิ้งงอ
ใจเอง อ๋อ ไอ้บุญมาพาอะไรพาด้วยบ่
คนเล็ก มาพันดวง
เออบุญมาพาดวง
หน่อย
โอ้
โยนทิ้งเลยสัมภาษณ์พยาบาลวัด
ใช่ไหมใช่ไหม ถามได้เลยเนาะ
ถ่ายเลย
เออแข็งไม่แข็งเนี่ยต้องไปหาบุญมาใช่ไหม
ใช่
<laughs>
ถึงจะครอบครัวถึงจะถูกใจกันดีเข้าใจครอบครัว
เออใช่ไหม แล้วมานอนแต่โรงอ้อยอย่างนี้แหละจะกินทำไม
อ๋อกินให้มันแข็งนะ
เนี่ย <laughs> มานอนแต่มาคนอ้อยมาก็นอนคนอ้อยมาก็นอนจะไปหาบุญมาทำไมเนาะ
ก็ว่าไม่มีขึ้นหรอว่าไม่แข็งหรอ
<laughs> โอ้ เอาละคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ไม่